สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox นั่นเองฮู้ เจ้านายไปไหนเนี่ย อ๋อ วันนี้ฉันจะมาแข่งเกมนะเหมียวซัง และเกมก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เกมนี้เราจะต้องเป็นฝ่ายชนะเท่านั้นนะ ไม่งั้นน่ะอดรางวัลแน่นอน ไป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  ตายเบย โอ้โห ตายไปแล้วนะ <laughs> เป็นเกมที่ต้องวัดใจ โอ้โหน้องคนนั้นสุดยอด โอ้โห แต่ก็ไม่ทันนะคะ เอาเลยค่ะ มาในเกมที่2นะคะ เกมนี้เนี่ย สีเหลืองๆที่กั้นนะคะ โดนไม่ได้ค่ะ เพราะถ้าโดนปุ๊บนี่เลย เราจะสลบหมอบแบบนี้ค่ะ เจ้านายง่วงนอนก็บอกเหมียวได้นะ เหมียวฉันไม่ได้ง่วง แต่ว่าถ้าโดนปุ๊บเนี่ยดูสิทุกคนนอนกัน <laughs> ฉันง่วงนอน โอ้โห ตอนนี้นะคะ โดนไม่ได้เลยทีเดียว เกมเหล่านี้นะคะ เราจะต้องใช้สมาธิ แล้วก็ใช้สติในการคิดไตร่ตรองผ่านแกนสมองขึ้นมาเลยนะคะ เจ้านาย เหมียวว่าเราแค่ตั้งสติไม่ให้โดนสีเหลืองเนี่ยก็พอแล้ว อ๋อเหรอเหมียว เจ้านายไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่เลยนะเนี่ย ดูสิ เหมียวใจเย็น ฉันขอตั้งสติก่อนแล้วกัน โอเคค่ะ ตั้งสติ <laughs> สติ <laughs> สติไม่สตาร์ทแล้วค่ะตอนนี้ สติโดนฉลับ แล้วก็สลบเหมือก ภาษาอะไรน่ะ เหมียว ภาษาของฉันเองนั่นแหละ เอาละตั้งใจ ตั้งใจ โอเค ห้ามโดนนะคะ มันจะมีจังหวะของมันอยู่ค่ะ ซึ่งเราจะต้องรอจังหวะแล้วก็ไป นี่ถึงแล้วยูฮู พี่คะ พี่เก่งมากเลยนะคะเนี่ย สุดยอดอลังการงานสร้าง โอเค ไปกันเลยนะคะว่าด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไร โอเคค่ะสำหรับแมปนี้นะคะ ด่านนี้เนี่ยก็คือการแข่งขันไปสู่ยอดบนสุดค่ะ หูติดหัว ช้าอย่างนี้มีหวังกินเฮล โอ้โห ใช่แล้วละเหมียว ชีวิตนะคะ น้องๆเนี่ยเก่งกันมากเลยค่ะ เจ้านายจะไปไหนน่ะ ในแมปนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกด่านเองได้ด้วยนะ โอ้โห ดูด่านสิ มีเยอะแยะอลังการงานสร้างสุดๆ โอ้โห ใช่แล้วล่ะเหมียว เอาด่านไหนดีล่ะ อย่ากดดัน อย่ากดดัน เหมือนจะหมดเวลาเลย เจ้านายเร็วๆเข้า โอเค ฉันไม่รู้จะเอาสีไหนอะแบบว่ามันเยอะมากเลยอะ เอาสีเขียวละกัน นั่นน่ะข้างหน้าเลย น่าจะสนุกนะ โอเค ไปลุ้นกันนะคะว่าด่านสีเขียวนี้จะเป็นด่านอะไรค่ะ พี่ฮะ พี่มั่นใจแล้วเหรอที่เลือกด่านนี้น่ะ มันยากสุดๆไปเลยนะครับ พี่คะ ไม่ว่าพี่จะเล่นด่านไหนเนี่ย หนูก็จะคอยเชียร์พี่ค่ะ พี่คะ โอเคไหมคะเนี่ย พี่โอเคดีค่ะ เจ้านายนั่นมันใครน่ะ สวัสดีฉันคือนกแก้วสีฟ้าไง สวัสดีครับพี่ด่านต่อไปเนี่ยพี่แพ้ผมแน่นอนโอ้โหไปกันแล้วนะคะ สนุกสนานพาเพลินมากๆเลยค่ะอุ๊ยพี่ซีอยากได้แสงวิบวับประกายอันนี้จังเลยทำยังไงน่าจะต้องเข้าไปในนี้นะคะแต่ว่าพี่ซียังไม่ได้เข้ากลุ่มเลยค่ะโอเคมีคนเปิดประตูให้ใจดีสุดๆในด่านนี้นะคะมันก็จะมีห้อง VIP แบบนี้นะคะให้เราเข้าได้ด้วยถ้าเราไปเข้ากลุ่มของเขานั่นเองเอาละเริ่มแล้ว สำหรับแบบนี้มันคือ speedrun speedrun run speed บันได กระโดดหยองหยอง จะต้องชนะให้ได้ค่ะเราจะใช้ประกายเพชรนี้พรางตาของน้องที่อยู่ข้างหลัง ซึ่งตอนนี้เราก็มองไม่ออกเหมือนกันนะคะว่าตัวของเราเนี่ยคือตัวไหนดูสิแซงกันไปแล้วโอ้โหถ้าโดนสีแดงนะคะเราก็จะกลิ้ง10ตลบลงบันไดแบบนี้ค่ะ ไปแล้วเจ้านายโอ้โหน้องคนนั้นหัวติดพี่ผมยังไม่ตายครับ ไปละไปละไปละไปเร็ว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  เจ้านายสู้สู้อะชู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 โอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบันไดมันไม่เท่ากันจะทันคนอื่นไหมเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีคนที่แซงเราไปแล้วนะคะแต่ว่าเราก็ยังมีความหวังค่ะนี่ไงตายปุ๊บเราก็โดนด้วยตกหนึ่งตลบ อึ๊บโอเคใจเย็นใจเย็นไม่ได้แหละดูแววนะคะไม่น่าจะได้ที่หนึ่งค่ะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะตายอย่างพร้อมเพรียงกันเลย ความหวัง อลิบลี ทันไหมเนี่ยไม่รู้เหมียววิ่งมานานมากเลยนะเนี่ยชนไม่นานทันแล้วล่ะเหมียว และแล้วนะคะก็มีผู้เข้าเส้นชัยไปเรียบร้อยค่ะซึ่งไม่ใช่เรา ไม่เป็นไรนะเจ้านายการแข่งขันมันก็ต้องมีแพ้มีชนะอย่างนี้แหละ โอเคเหมียวเราจะเข้าไปดูในห้องนี้ต่อนะคะว่าเป็นยังไงนี่รู้หน้าที่เปิดให้เลย <laughs> ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับน้องที่มาเปิดประตูให้พี่ซีนะคะเอาเลยค่ะในห้องแห่งนี้นะคะนี่เราสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงรูปร่างของเรานะคะให้ถึกและบึกบึนได้ด้วย เจ้านายเป็นตัวอะไรนะ ฉันก็เริ่มไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฉันคือตัวอะไรนะเหมียวแต่ตอนนี้เนี่ยที่รู้ๆออกไปได้โอเคโอเคเปิดประตูให้แล้วค่ะ <laughs> น่ารักสุดๆเลยแฟนคลับแน่นอนเอาล่ะเรามาเริ่มต้นด่านต่อไปกันเลยนะคะตอนนี้จัดเต็มชุดใหญ่ ประกายเพชรปิ๊บปิ๊บ มาแล้วเจ้านายโอ้โหมันมีลูกศรด้วยเหมียวต้องทะลุมิติแน่ๆเลยฮุบ เหมียวว่าเราเข้าใจผิดแล้วแหละมันไม่น่าจะให้เข้าอ่ะ แล้วมันจะมีลูกศรหาพระแสงอะไรคะ โอเคเอาใหม่ฉันทำใจไม่ได้บอกตรงแล้วตังก็หมดแล้วด้วยตอนนี้ พี่ไม่เป็นไรนะครับใจเย็นๆนะครับพี่ชีวิตเราต้องเดินต่อไปนะครับแม้วันนี้สิ้นหวังวันข้างหน้าพี่ก็ยังมีแสงสว่างที่รอคอย หมูแฮมนี่นะหมูแฮมมาทำอะไรนะอ๋อก็มาเล่นเกมนะสิถามแปลกๆนะเหมียวซัง เอ๊ะแล้ววันนี้เล่นเกมอะไรหรอ อ้าวก็เล่นเกมเดียวกับเหมียวซังไง ว่าแต่เหมียวซังเห็นอะไรหรือเปล่าน่ะ เห็นอะไรเหรอ ก็เห็นหมูแฮมไง เหมียวว่าเราคุยกันไม่รู้เรื่อง ไม่เป็นไรนะเหมียว อย่างน้อยเราก็มีข้าวกินน่ะ เอ๊ะเจ้านายยิ่งพูดไม่รู้เรื่องใหญ่เลย หมูแฮมพี่ถามอะไรอย่างสิ ด่านเมื่อกี้นี้น่ะ มันจะต้องกระโดดเข้าวงนั้น หรือว่าเราจะต้องกระโดดไม่ให้เข้าวงนั้นน่ะ พี่ฮะ จริงๆแล้วเนี่ย พี่ก็น่าจะรู้นะครับว่าคำตอบมันคืออะไรน่ะ เราไปเล่นด่านอื่นกันเถอะ <laughs> เอาเลยค่ะสำหรับแบบนี้เนี่ยในด่านนี้เนี่ยเราก็เลือกอาวุธได้ตามใจชอบเลยค่ะ ตอนนี้พี่ซีเลือกไดร์เป่าผมมานะคะ วันนี้เนี่ยฉันจะเป่าผมทุกคนให้ทะลุผุโป่งไปเลยเชียว โอเค กระโดดแล้วค่ะ โอ้โห มีคนมาฟันเราแล้วนะคะ อย่าพึ่งค่ะ ฟันพี่เนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะ นี่เป่าด้วยไดร์เป่าผม พี่ฮะ พี่ต้องตายซีมองเทงรู้จักไหมครับพี่ นี่ยิงด้วยไดร์เป่าผม หุยดูเหมือนว่าไดร์เป่าผมนี้มันจะทำให้ปลิวอย่างเดียวนะคะ ไม่ช่วยสะทกสะท้านอะไรเลยนี่ไงลอยละล่องไปอย่างเดียวนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนอาวุธแล้วค่ะ ตอนนี้จุดๆนี้น่าจะต้องเป็นมีด มา พร้อมแล้ว มาเลยน้องๆเฮ้ยพวกเราไปรุมสกรรมพี่เขาเลยเถอะ เราจะจัดการเหมียวซังให้แยกออกจากไหล่พี่เขาให้ได้อุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมาดิพี่ซีเปลี่ยนก่อนครับเปลี่ยนก่อนค่ะนี่อะไรเนี่ย ขวดระเบิดเหรอ มันคือน้ำอะไรก็ไม่รู้กินแล้วก็เดินช้ากว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ยหูยตายแล้วตายแน่ตายแน่ดาวกระจาย ไม่น่ารอดเดี๋ยวก่อนเหมียวใจเย็นชีวิตต้องมีความหวังนี่ยิงก่อน พี่ครับพี่เดินมาโดนมีดผมเองนะครับเนี่ย ไม่น่าเลยหูเหมียวไม่เป็นไร <laughs> ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะคะแล้วก็เราจะต้องมารอคอยตรงนี้ค่ะเพราะว่าเราตายก่อนนั่นเองนะคะ <laughs> midori เธอเนี่ยมันอ่อนตลอดกาลเลยนะเนี่ยเอ้ยหยอยอย่ามาล้อเจ้านายเหมียวนะไม่งั้นเราเหมียวจะขวนหน้าเลยโอเคมาแก้ตัวกันในด่านนี้นะคะ เอาล่ะนี่พี่ซีจะทำการวางแผนนะคะ แบบว่าเข้าไปใกล้ๆวงอันนี้ค่ะแล้วก็ทำการผลักเพื่อนเข้าไปนะคะมาดูกันนะว่าแผนการนี้เนี่ยมันจะใช้ได้ผลหรือเปล่าเอ๊ะเจ้านายเอาเลยเอาเลยโดยเฉพาะเจ้าหยอยน่ะเดี๋ยวก่อนนี่เข้ามาใกล้ๆแล้วมาเร็วน้องๆมาเร็ว midori เธอคิดว่าคนอื่นเขาจะโง่เหรอไม่มีทางซะหรอก นี่ฉันมาใกล้วงเห็นเปล่าฉันก็ไม่เห็นตายเลยเธออย่ามาหลอกฉันซะให้ยาก ทำไมหยอยฉลาดจัง นี่ไงกระโดดให้ดูเลยหยอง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  เจ้านายอาเหมียวรู้สึกได้แล้วว่าหยอยล้อเลียนเรา โอเคหาจังหวะก่อนเหมียว หยอยฉันไม่ได้แกล้งใครหรอก
midori เธออย่ามาทำเสียงอย่างนี้นะ
ไม่โดน
เอ๊ะฉันรู้ว่าเธอจะทำอะไรนะตอนนี้ความคิดของเธอน่ะฉันอ่านออกหมดแหละ <laughs> ไม่มีทางสลักเย midori
ไอ้หยอยฉลาดอุ้ยดูเหมือนว่านะคะเราจะเหลือกันทั้งหมด4คนนะคะที่กระโดดหยองหยองอุ้ย5คนค่ะ โอเคกระโดดไปก่อนนะคะกระโดดเลยค่ะทุกคน ระวังนะคะอย่ากระโดดลงเกินขอบนะคะไม่อย่างนั้นล่ะตายแน่นอน ฮึบ หลอกคนอื่นก่อนค่ะชีวิตนี้อุ้ยเหมือนใครตกแวบๆเปล่า ฮึบ ฮึบ
เจ้านายเหมียวเริ่มกลัวตัวเองแล้วนะเนี่ย
อุ้ยเหมือนกระโดด เดี๋ยว โอเคค่ะณจุดนี้
เจ้านายดูเหมือนว่าจะหมดเวลาแล้วนะ
โอ้โหเสียดายนะคะหมดเวลาตายไปด้วยการเสมอกันนะคะและแล้วนะคะเราก็รอดชีวิตนั่นเองปรบมือ
เจ้านายเราจะเอาชนะหย่อยได้ไหมเนี่ย
โอเคเราจะมาแก้ตัวในแมปนี้เหมียว นี่นะคะด่านต่อไปนะคะก็คือการที่เราจะต้องหนีจากเห็ดค่ะ
<laughs> midori เธอมันอ่อน
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะนี่นะคะตอนนี้พี่ซีเดินทางสายนี้ค่ะ แล้วก็ภาวนาให้สองคนนั้นโดนเห็ดกินค่ะ
ไม่ทันเลยแผนนี้ใช้ไม่ได้ผล
โอเคใครชอบแบบนี้นะคะก็สามารถเล่นได้ตามลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนไปก่อนแล้วบ๊ายบายขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะน้องๆคนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาได้ตามลิงก์ Facebook ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลย
เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไงกดเลยกดเลยมาเป็นเพื่อนกันเถอะเอ๊ะดูคลิปนี้หรือยังสนุกนะจะบอกให้ดูเลยดูเลยดูเลย